ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่น้องไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ หลากหลายสายนะครับ ก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่น้องไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมมาเริ่มทิ้งแรกเลยนะผม ครับ เป็นเหรียญหล่อนะผมเนี่ยพระของขวัญนะครับวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพนะผม เนี่ยออกปี34นะผม อันนี้ก็เป็นรุ่น สร้างหอสมุดพระพุทธศาสนานะผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เจตนาการสร้างดีนะผมเนี่ยพิธีดีมวลสารดีนะผม เนี่ยในปี34นะผม เนี่ย เป็นเหรียญหล่อนะผมเนี่ย สวยเลยนะผม เนี่ย พ่อวัดปากน้ำนะผมเนี่ย ด้านหลังก็เป็นยันนะผมเนี่ยจะต่อโค้ดคมๆลึกๆตรงกลางนี่นะผมเนี่ย รุ่นสร้างหอสมุดพระพุทธศาสนานะผมเนี่ย พี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยปี34นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ย เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม กับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม กับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เนี่ยครับ เป็น เหรียญหล่อโบราณนะผมเนี่ยเนื้อเมฆพัดนะผม เนี่ย หลวงพ่อโตนะผมเนี่ยวัดหลักหกจังหวัดราชบุรีนะผมเนี่ย อันนี้ก็ออกปี34นะผมเนี่ยที่ระลึกครบรอบ100 ปีนะผมเนี่ยวัดหลักหกนะผม เนี่ย นี่ก็หลวงพ่อโตนี่ก็เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะผม เนี่ยก็เป็นพระรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ของวัด หลักหกนะผมเนี่ยที่สาย ศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมเนี่ยจังหวัดราชบุรีนะผม เนี่ยเป็นเนื้อเมฆพัดนะผมเนี่ยก็มีพุทธคุณในตัวนะผมเนี่ยเนื้อเมฆพัดนะครับเอาไว้ศึกษาดูเนื้อได้นะผมเนี่ย เนี่ยหล่อก็จะย่นๆอย่างนี้นะผมเนี่ย ครบรอบ100 ปีนะครับวัดหลักหกนะผมเนี่ย12 เมษายนปี34นะผม เนี่ยหลังยันอย่างนี้นะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยสวยๆเลยนะผม เนี่ยเป็นพิมพ์หลวงพ่อโตวัดหลักหกจังหวัดราชบุรีนะผมเนี่ย ครบรอบ100 ปีวัดนะผม เนี่ยตรงนี้ก็แบ่งปันที่150 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยเท่ากันนะครับพี่น้าไหนใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับปี34นะครับ ครับรุ่นแรกก็แพงนะผมเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นรุ่น2นะผมเนี่ยพี่น้าไหนใจสายใครแก้ไลน์มานะผม กลับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นเหรียญพระลีลากำแพงนิ้วนะผมเนี่ย หลังพุทธคุณนะผมเนี่ยของหลวงพ่อดีวัดพระรูปนะผมเนี่ยจังหวัดสุพรรณบุรีนะผม เนี่ยอันนี้ก็ออกปี36นะผม เนี่ยจัดสร้างในปี36โดยนำชนวนมวลสารนะผมเนี่ยของ โดยนำแท่งตะกั่วจานมือนะผมเนี่ยของหลวงปู่สุขวัดหลวงพ่อเนียมนะผมวัดน้อยนะผมเนี่ย ได้นำมาเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างนะผมเนี่ยรุ่นนี้นะผม เนี่ยเป็นลีลากำแพงนิ้วนะผมเนี่ย ขึ้นฐานบัวอย่างนี้นะผม เนี่ยด้านหลังก็เป็นเนี่ยเป็นยันนะผมเนี่ย ก็มีคำว่ารุ่นพุทธคุณนะผมเนี่ย ออกปี36นะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย พร้อม เนี่ย พร้อม ทั้งปลุกเสกเดียวนะผมเนี่ยหลวงพ่อดีนะผมเนี่ยจึงเป็นรุ่นที่เข้มขลังด้วยมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะผมเนี่ยของหลวง พ่อเนียมวัดน้อยนะผมเนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ ปี36นะครับตรงนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม150 บาทพร้อมส่งครับเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม กับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นเหรียญนะผมเนี่ยหลวงพ่อเงินนะผมเนี่ย วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะผมเนี่ยกระไรเงินนะผม อันนี้ออกปี34นะผมเนี่ยรุ่นธรรมคุณนะผม เนี่ยที่ระลึกครบรอบ50 ปีนะผมเนี่ยกองพลทหารม้าที่1นะผมเนี่ย อันนี้ก็พิธี พุทธาภิเษกนะวัดบางคลานนะผมเนี่ยจังหวัดพิจิตรนะผม เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะผมเนี่ย สายลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บกันหมดนะผมเนี่ยเหรียญก็ถือว่ายังสวยนะผมเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะผม เนี่ยพิมพ์คมๆเลยนะผม เนี่ยหลวงพ่อเงินนะ อย่างนี้ก็ จะสร้างด้วยกรมทหารม้าที่1จังหวัดเพชรบูรณ์นะผมเนี่ย ด้านหลังก็เป็นเนี่ยเป็นรุ่นธรรมคุณนะผมเนี่ย ครบ50 ปีนะผมเนี่ยในปี34นะผม เนี่ยเหรียญก็ถือว่าสภาพสวยอยู่นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพิธีใหญ่นะผมเนี่ยโดยมีเกจิอาจารย์มากมายนะผมที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นนะผมเนี่ยร่วมในฐานจิตปลุกเสกนะผม และ ก็มีหลวงพ่อเปลืองนะผมเนี่ยร่วมในฐานจิตนะครับ เนี่ยพี่นะในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ย เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม150 บาทพร้อมส่งครับ เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผมครับพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครแค่ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมครับผม